สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้ก็มาในเมนูจอผักกาด จอผักกาดนี่ก็คือเป็นอาหารของทางภาคเหนือค่ะ วันนี้เราขึ้นเหนือกันบ้างนะคะ แล้วก็จะมีวิธีการทำยังไง วัตถุดิบใส่อะไรบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือซี่โครงหมูค่ะ ซี่โครงหมูก็ซื้อมาแบบหั่นแบบเป็นแบบนี้มาแล้วนะคะ เราก็ทำการล้างให้สะอาดเรียบร้อยค่ะ วันนี้ก็มาในปริมาณอยู่ที่ครึ่งกิโลค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราจะนำซี่โครงหมูมาต้มค่ะ นำซี่โครงหมูมาต้มค่ะ ก็เอาซี่โครงหมูใส่ลงไปในหม้อค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำลงไปค่ะ แล้วก็ติดแก๊สติดไฟค่ะ ใช้เป็นไฟกลางค่ะ เราจะต้มหมูไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนที่เรารอในการต้มหมูมาดูวัตถุดิบต่อไปกันก่อนค่ะ วัตถุดิบตรงนี้พลาดไม่ได้แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือผักกาด ผักกาดวันนี้เราใช้เป็นกวางตุ้งที่มีดอกนะคะ และขั้นตอนนี้เราก็มาเด็ดผักกวางตุ้งกันค่ะ เด็ดผักกวางตุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำกวางตุ้งไปล้างน้ำค่ะ ลืมบอกไปค่ะว่าวันนี้กวางตุ้งเราซื้อมาอยู่ที่หนึ่งกรัมค่ะ กรัมละสิบบาทค่ะ เราก็จะเทน้ำลงไปล้างนะคะ เราจะล้างน้ำแบบนี้ล้างทั้งหมดอยู่ที่สองรอบค่ะ เพื่อความสะอาดนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็หันมาดูในส่วนของที่เราต้มไว้ก็คือซี่โครงหมูค่ะ ซี่โครงหมูเราต้มไว้นะคะ เมื่อซี่โครงหมูเริ่มจะสุกเนี่ย เขาก็จะคายเป็นน้ำเลือดหรือว่าน้ำมันออกมา ขั้นตอนตรงนี้เราจะต้องช้อนออกให้หมดค่ะ และเมื่อเราช้อนออกหมดแล้ว เราก็จะต้มอย่างนี้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเบาไฟแล้วก็ต้มใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีเพื่อที่จะให้ซี่โครงหมูของเราเปื่อยค่ะ และก่อนจะถึง ยี่สิบ นาทีมาดูวัตถุดิบต่อไปกันค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องค่ะ ก็จะมีเป็นกระเทียม วันนี้ใช้กระเทียมจีน ห้า กีบ แล้วก็ใช้เป็นหอมแดง แล้วก็ใช้เป็นกะปิค่ะ อยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หอมแดงก็ประมาณ ห้าถึงหก หัวค่ะ ต่อไปก็มาเริ่มตำกันเลยค่ะ ใส่หอมแดงลงไป แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตำทั้งสองอย่างก่อนค่ะ และทั้งสองอย่างละเอียดแล้วค่ะ เราก็ใส่กะปิลงไปค่ะ จากนั้นก็ตำต่อค่ะ แล้วก็มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือน้ำมะขามเปียก และส่วนขวามือก็คือพริกแห้งค่ะ ทอดก็ได้หรือว่าคั่วก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่กระดูกหมูหรือซี่โครงหมูที่เราได้ต้มไว้ครบเวลาแล้วค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบ นาทีค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เครื่องที่เราได้ตำทั้งสามอย่างนะคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นไฟที่เบาๆนะคะ ตอนที่เราเคี่ยวอยู่ ให้เราเร่งไฟเลยค่ะ เป็นไฟกลางก็ได้หรือว่าแรงก็ได้ค่ะ ต่อไปก็เติมน้ำล้างครกลงไปเล็กน้อย ส่วนน้ำแกงของเราก็เช็คปริมาณค่ะ เราก็จะเอาที่ประมาณเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งน้ำแกงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำแกงจะเดือดจัดๆค่ะ ก็ตัดมาที่น้ำแกงเดือดจัดๆจนเดือดพล่านเลยนะคะ เราก็จะใส่กวางตุ้งลงไปค่ะ ใส่กวางตุ้งลงไปก็ตั้งน้ำแกงจับเวลาไว้เลยค่ะ ประมาณสักห้านาทีค่ะ ก็ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ จับเวลาไว้อยู่ที่ห้านาที แล้วก็เปิดฝาหม้อมาเมื่อครบเวลาห้านาทีแล้วก็จะมาปรุงรสชาติค่ะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปเล็กน้อย วันนี้ความเค็มเราจะไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่เกลือแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้ความเค็มจากน้ำปลาร้าแล้ว และต่อไปค่ะ ความเปรี้ยวก็คือน้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่ลงไป ตรงนี้น้ำตาลไม่ใส่นะคะ เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจากนั้นก็ชิมค่ะใครชอบเปรี้ยวมากกว่านี้นะคะ ก็เติมน้ำมะขามเปียกลงไปได้อีกค่ะ เมื่อปรุงรสชาติได้อย่างที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ตั้งไปให้น้ำแกงเดือดจัดๆ พอน้ำแกงเดือดจัดๆอีกหนึ่งรอบ เราก็ใส่พริกที่เราทอดไว้ลงไปค่ะ พอใส่พริกทอดแล้วลงไป จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ และหรือว่าถ้าใครชอบเป็นกระเทียมเจียวนะคะ ก็โรยกระเทียมเจียวไว้ก็ได้ค่ะ และนี่ล่ะค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำเมนูจอผักกาดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ วันนี้แอดมินจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ